สวัสดีครับ วันนี้มาเช็คงานนิดนึงนะฮะ มีงานมาส่งอยู่ประมาณสามกล่องนะครับ กล่องนี้คือใหญ่สุดเลย ใหญ่สุดเลยบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้งบิ๊กเบิ้มเออบิ๊กเบิ้มนะครับผม ก็เดี๋ยวขอมาแกะดูก่อนละกันนะว่ามีอะไรมาส่งบ้างนะครับ ไปไปแกะพร้อมกันเลยนะฮะ ปกตินะครับผมไม่ค่อยจะเช็คแผงเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าอันนี้ขอเช็คหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยว ได้ข่าวว่าตัว Star Eternal อ่ะมันจะ เขาบางเขาบอกว่าบางคนเนี่ยได้แผงไม่ครบนะครับ ได้แผงไม่ครบ ผมก็เลยกะว่าจะดูหน่อย รู้แล้วล่ะว่าในกล่องนี้คืออะไรก็คือตัว Star Eternal นะครับ แล้วก็ตัวเทนงูนะครับที่ส่งมาให้นะฮะ แค่งานสามกล่องอ่ะใหญ่มากเลยนะ ใส่แบบเป็นลังมาใหญ่ๆเลยนะฮะ โอ้ ใหญ่มาก อันนี้ Star Eternal นะครับ Star Eternal เนี่ยผมสั่งมาสองกล่องนะฮะ สั่งมาสองกล่องเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำเป็นเกราะสีแดงอันนึงแล้วก็เกราะสีดำอันนึงนะครับ โอ้โห กล่องหนามากเลยนะ ใหญ่แล้วก็หนามากนะครับ หนักด้วย หนักด้วยนะครับ จำไม่ได้ว่ามันเป็นโครงในที่เป็นเหล็กหรือเปล่านะฮะ น่าจะน่าจะเหล็กมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ยังไงเดี๋ยวมา unbox กัน กันอีกทีนะว่ามัน ของข้างในมันได้อะไรบ้างนะครับ กล่องแรกนะฮะ อันนี้กล่องที่สองนะฮะ กล่องที่สองก็จะเป็นตัว Star Eternal อีกหนึ่งกล่องนะ ต่อกันมันนะครับ ต่อกันมันเลยนะครับ สองกล่องนี้นะ เสียงหมาดังนิดนึงนะ ผมที่บ้านเลี้ยงไว้หลายตัวมันเสียงดังๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ เออแพ็กเกจมาดีนะ กล่องสุดท้ายนะครับ ก็คือ เทนงูนะครับ เทนงูเนี่ย บางๆนะ กล่องบางอ่ากล่องก็พอประมาณพอประมาณนะครับ แต่ความกว้างมันใหญ่ มันใหญ่มากนะครับสำหรับเทนงูกล่องนี้นะฮะ เนี่ยมีทั้งหมด นี้แหละนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาแกะเช็คแผงกันอีกทีนะครับ เอ่อผมจะไปเน้นที่ Star Eternal แล้วกัน เพราะว่าเขาบอกว่ามัน มีบางบางกล่องนะครับ บางกล่องที่เพื่อนได้มา มันแผงได้ไม่ครบนะ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ เก็บก่อนเก็บก่อน หนักเลยอ่ะสามกล่องเนี้ย วางก่อน เนี่ยยังมีกล่องเล็กอีกหนึ่งกล่องนะครับที่ส่งมานะเดี๋ยวขอมาแกะดูหน่อยกันจำไม่ได้แล้วว่าอะไรเนี่ย อ๋อ มาโดคิง กลานโซดนะครับมาโดคิงกลานโซดเป็นงานของค่ายรู้สึกจะเป็นค่าย เอ่อแมวส้มมั้ง Iron Cat นะเอ่ออะไรนะ เอ่อ Orange Cat นะครับ Orange Cat นะแมวส้ม อืมนี่ ตัวการโซดนะครับผม ไม่รู้เป็นอะไรกับการโซดนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือดูการ์ตูนเรื่องเนี้ย แล้วแล้วติดเลยนะการโซดนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะเก็บตัวนี้นะครับตัวมาโดคิงการโซดตัวนี้มันจะเป็นการโซดที่เป็นรูปแบบ อ่าสมจริงอ่ะ สมจริงกว่าในอนิเมะนะครับคือมันจะเพิ่ม detail อัพ detail อะไรเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาตามดูกันละกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรีวิวแล้วก็มาแกะกล่องส่องแผงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะถามเพื่อนๆหน่อยแล้วกันถามเพื่อนใน เพื่อนๆเรานะครับผมว่า รีวิวกล่องไหนก่อนดีนะระหว่างนี่มาโดคิงกลานโซดนะครับ มาโดคิงกลานโซดนะครับหรือว่า ตัว Star Eternal นะฮะ Star Eternal นี่มีสองกล่องนะ Star Eternal แล้วก็ตัวเทนงูที่อยู่ข้างล่างนะครับผมเอากล่องไหนดีเอากล่องไหนดีเออ ก็เดี๋ยวจะมาไล่รีวิวกันทั้งหมดนะครับเพราะว่า เสียงมันชัดไหมเนี่ย ก็อาจจะต้องดองอยู่บ้างเหมือนกันเพราะว่ามันคิวแบบงานเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำงานเองแล้วก็กว่าจะได้มาต่อประกอบก็หลังหลังเลิกงานอะไรเงี้ยนะครับอาจจะทำให้แบบ ของดองเยอะไปนิดนึงนะฮะ วันนี้มีมาส่งสามกล่องนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็มาติดตามกันยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมอยากดูตัวไหนก่อนนะครับช่วงนี้ก็รู้สึกจะติดติดงานไฮเกรดจีนอยู่เหมือนกันนะมันมันมันราคาถูกแล้วก็ต่อประกอบเสร็จไวนะครับผมก็มาตาม มาตามส่องให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะเพื่อนๆที่แบบกำลังเล่นงานจีนกันอยู่นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาแกะกล่องเช็คของดูสักนิดนึงนะว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแกะเช็คเจ้าตัว อ่า Star Eternal หนึ่ง หนึ่งกล่องสักกล่องนะครับผมจะมาเช็คแผงดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะครบไหมโอเคแค่นี้แหละวันนี้มาเจอกันเพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ